รัฐบาลต้องออกมาชี้แจงเลยนะคะ ก็คือกระแสข่าวที่ตอนแรกกระทรวงคมนาคมบอกว่าจะมีเหมือนเป็นแนวคิดในการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตราคาน้ำมันเบนซินเพิ่มขึ้น
อืม
50 สตางค์ต่อลิตร
เอ๊ะ
คือ
เอ๊ะ
มันมีข้อมูลนี้ออกมา
ครับ
คนก็ตกใจ เอ๊ะ จะเก็บเพิ่มเหรอ ทั้งที่เรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยมันเป็นเหมือนวาระของรัฐบาลไม่ใช่เหรอ ที่เขาจะต้องลดพยายามที่จะควบคุมให้ได้
เออ
เพราะว่านี่คือต้นทุนค่าครองชีพสำคัญเลยของประชาชนนะคะ
ครับ คือณตอนนี้เนี่ยการที่พยายามที่จะตรึงราคาน้ำมันเอาไว้ให้อยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือ1มีการลดภาษีสรรพสามิตอยู่
ใช่ค่ะ
ถูกไหมลดภาษี
ตรงเนี้ยสำคัญเลย
แล้ว2คือการเอาเงินเข้ากองทุนน้ำมันอ่ะ ก็พยายามที่จะเอาให้มันเอาเข้าน้อยลงราคาจะได้ถูกลงมาแต่ถ้าอยู่ดีอ่ะรัฐมนตรีพลังงานบอกลดภาษีแต่อยู่ดีคมนาคมบอกเดี๋ยวจะขึ้นภาษี
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้น
อ้าว
มันสวนทางกัน
ยังไง เออ
สุดท้ายคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ เจ้ากระทรวงคมนาคมท่านออกมาขอโทษแล้วท่านบอกว่าสื่อสารผิดพลาด
อ๋อ ครับ
คือ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนแค่แนวคิด คือเป็นการเหมือนหยิบยกสิ่งที่ต่างชาติเขาทำกันด้วยแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเอามาทำในบ้านเรา
อืม
คือก็ขออภัยด้วยที่ทำให้หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะ
ครับ
โดยที่อย่างที่บอกตอนแรกกระแสข่าวคือจะมีการเพิ่มการเก็บภาษีสรรพสามิตเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยเข้ากองทุนหนุนนโยบายค่ารถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายอะค่ะ
อื
คือเหมือนเอามาหมุนสำหรับโครงการนี้
ม ครับ
ยังไงบอกว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่กระทรวงคมนาคมให้ความสำคัญก็คือเราต้องลดค่าครองชีพของประชาชนให้ได้
อืม
ดังนั้นยังไม่มีนะคะ เรื่องของการจะปรับขึ้นการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล ลองมาฟังดูนะคะ จากคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ คือล่าสุดนี่ถึงขั้นต้องออกมาขอโทษขอโพยพี่น้องประชาชน คุณสุริยะบอกว่ามันอาจจะมีการสื่อสารที่
คิดว่าตั้งแต่ผมเข้ามารับตำแหน่ง
เข้าใจคลาดเคลื่อน ในการที่กล่าวแบบนี้เนี่ยเป็นการหยิบยกตัวอย่างต้นแบบที่เคยทำในต่างประเทศเท่านั้น
กระทรวงคมนาคมและก็มีท่านรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านนะครับ พวกเราได้ทุ่มเท
อืม
รวมไปถึงยกตัวอย่างเพื่อ
ความรู้ความสามารถและสติปัญญา
ให้เห็นถึงกรณีศึกษาและการเปรียบเทียบถึงข้อดีข้อเสีย
เพื่อจะทำให้โครงการต่างๆ ที่
ไม่ได้มีแนวคิดว่าจะมาดำเนินการในบ้านเราค่ะ
ทาง กระทรวงเราคิดว่าเป็นประโยชน์ต่
โดยกระทรวงคมนาคมอย่างที่บอกท่านย้ำคำนี้ว่าให้ความสำคัญกับการลดค่าครองชีพของพี่น้องประชาชน
อืม
ส่วนมาตรการค่ารถไฟฟ้าสูงสุดไม่เกิน 20 บาทอะค่ะ กระทรวงคมนาคมเขายืนยันนะว่าจะสามารถเปิดให้บริการเต็มรูปแบบภายใน 2 ปี
อืม
โดยจะไม่มีการเก็บภาษีน้ำมันเพิ่มขึ้นตามที่มีกระแสข่าวอย่างแน่นอน
แต่ว่าด้วยความเคารพนะตอนนั้นคุณสุริยะก็เคยสื่อสารเรื่องของ
โอ้
20 บาทตลอดสายอะมาครั้งหนึ่งแล้วจำได้ไหม
ที่ตอนแรกอะบอกว่าทำไม่ได้ต้องรอศึกษาก่อนแล้วก็
เออ เออ
ยังไงตอนนั้นเหมือนทางคุณเศรษฐาใช่ไหมที่บอกว่า
ท่านนายกอะ
มันเป็นนโยบาย
อืม
หลักของทางเพื่อไทยต้องผลักดันให้ได้แล้วสุดท้าย
ครับ ทำได้เลย
ทำได้เลย
2สายแรกก่อนสีแดงสีม่วงใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่สำหรับทุกสายคุณสุริยะย้ำบอกว่าจะทำให้ได้ภายใน 2ปีเต็มรูปแบบใน
อืม
2 ปีนะคะ
ครับ
ทีนี้ข่าวนี้ที่ออกมา เมื่อวานก็ร้อนถึงทางกระทรวงพลังงานค่ะ
<chuckles>
คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ออกมาตอบคำถามนักข่าวยืนยันว่านี่ไม่รู้เลยนะกรณีที่คุณสุริยะเสนอแนวคิดขึ้นภาษีเบนซินนำเข้ากองทุนตั๋วร่วม
อา
คือมุมของคุณพีรพันธ์เนี่ยบอกว่ามันก็มีวิธีอื่นอีกเยอะแยะเลยในการจะหาเงินเข้ากองทุนเนี่ยสำหรับรถไฟฟ้า20
อืม ครับ
บาทส่วนตัวไม่คิดขึ้นภาษีมีแต่จะลดภาษีอ่ะเพื่อไม่ให้ประชาชนเดือดร้อน
น่ะ เนี่ยถึงบอกไงว่าเอ๊ะ <chuckles> ฝั่งหนึ่ง เป็นเจ้ากระทรวงพลังงานก็บอกว่าพยายามจะลดค่าครองชีพประชาชนลดภาษีสรรพสามิต
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรากำลังคุยกันเรื่องของราคาน้ำมันแล้วก่อนหน้านี้ก็มีข้อเสนอใช่ไหมว่าถ้าสมมติว่าจะปรับราคาลง
อืม ครับ
มันจะต้องปรับโครงสร้างอะค่ะ
อา
และการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตนี่แหละคือหนึ่งในโครงสร้างสำคัญที่ถ้าเราลดได้ราคาพลังงานมันก็จะลงหมดนะคะ
อืม ครับ อืม
ยืนยันมาแล้วยังไม่มี
แสดงว่าคุณสุริยะเองก็อาจจะสื่อสารผิดพลาดไปนะฮะไม่ต้องตกใจไปนะครับ
ค่ะ